จบแล้วการท่องเที่ยวเล่วคนไทยบอกบายบายจนเฮ็ดเอาคนล่าต้องห้องหาหนักท่องเที่ยวไทยและโทษกันเองซึ่งดังเล่านี้จะเป็นแนวใดเดี๋ยวเฮ้าไปเบิงและไปฟังน้ากันหลังจากที่ในได้ยาทีผ่านมามีข่าวเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวไทยที่มาเที่ยวประเทศเล่วถึกเจ้าหนาทีตำรวจลาวปับไหมออกมาแบบบอขาดสาย ด่วมทั้งกรณีที่คนไทยมาผักเศซาเฮือนของคนลาวก็ถืกเจ้าหน้าที่ลาวเขาไปปับไหมจนคนไทยต้องออกมาเหตุลิปเตือนคนไทยกันเอง ซึ่งคลิปลังกาวแอดมินจะเปิดให้ทุกท่านเบิงในไทยคลิปและสิ่งเล่านั้นก็เหตุให้นักท่องเที่ยวไทยเอือมและบออยากมาท่องเที่ยวประเทศเล้าอีกและคนไทยที่ว่าบอเคยมาท่องเที่ยวประเทศเลาาเลยเมื่อพวกเขาได้เห็นสิ่งเหล่านั้นพวกเขาก็บ่มีแผนที่จะมาท่องเที่ยวประเทศเล้าเลยแล้วพากันหันไปท่องเที่ยวประเทศอื่นแทน และกรณีลาซุดก็ได้มีนมเล้าปากดีไล่อัดคลิปเว้าถึงนักทองเที่ยวไทยพ้อมบอกว่าประเทศเ่าบอง้อนักทองเที่ยวไทยและบอกอีกว่าจะไปทำให้ห่างไกลคนไทยถ้าหากเห็นว่ามาทองเที่ยวประเทศเรา และเมื่อปัจจัยหลายอย่างได้เกิดขึ้นในส่วงระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันแบบนั้นก็เหตุเอานักท่องเที่ยวไทยต้องคิดใหม่ว่าจะมาท่องเที่ยวประเทศเลาวดีหรือบอ่อและในส่วงกลางเดือนกันยาปี2 0 1นปี2023นี้ยูทูบเบอร์ลาวทีมิสื่อว่าซาวแพ้ว่าก็ได้ไปถ่ายคลิปยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในประเทศเลาวนั่นก็คือ วัดพระธาตุดวงเบียงจันซึ่งปรากฏว่าบอมีวีแววของนักทองเที่ยวไทยเลยจนเหตุห้ซเศ้าแพ้ว่าถึงกับสะรดใจและเมื่อวันที่1 6บกเดือนกันยายนปี2 0 2 3สืสอสานซักข่าวของเราก็ไลยๆายงานว่าในส่วงเดือนมังกรหาเดือนมีทุนาปี2 0 2 3นี้หาอันนับสถานที่ที่นักทองเที่ยวไทย นี่ย่อมไปท่องเที่ยวหลายที่สุดไล่แก่หลานั่งประเทศเวียดนาม 2. ฮานอยประเทศเวียดนาม 3. โฮจิมินประเทศเวียดนาม 4. ห้ฮ่องกงเขตบริหารพิเศษของประเทศจีน 5. กัวลา,าลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียโดยจะสังเกตเห็นว่าบอมีเมืองหรือสถานที่ ในประเทศลราติดในอันดับเวยซึ่งมันแตกต่างจากปี2022กันอย่างสิ้นเสิงที่ประเทศลราแมนจะติดท็อปหาสถานที่ทีนักท่องเที่ยวไทยไปเยี่ยมยามลาลที่สุดเสมอ แต่ว่าปี2003กับบอติดอยู่ในหารดับซ้ำก็ถือว่านักท่องเที่ยวไทยหลายคนหลังจากที่พวกเพิ่นไล่เห็นคลิปที่นักท่องเที่ยวไทยถือปรับไหมในประเทศลราโพ่ออกมาแบบบอขาดซ้ายก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เหตุห้คนไทย ย่านที่จะมาท่องเที่ยวประเทศลาวและอีกสาเหตุที่บว้เถงบ่อใดเลยนั่นก็คือย้อนลามาต่างต่างหน้าหน้าละวางเล่าไทยที่เกิดขึ้นในสวงไรยาที่่านมาก็คงจะส่งผลกระทบต่อจิตใจของคนไทยหลายคนพอสมควรเหตุให้เกิดความบอพอใจในโตของคนเลรา ดวมทางประเทศเ่าไปแบบที่ดีเดียงบอลไลและต่อกลับข่าวทีคนไทยพากันไปท่องเที่ยวประเทศเวียดนามจนเหตุหายเมืองในประเทศเวียดนามติด ท็อปหนสองและสามสถานที่ที่คนไทยมากไปทองเที่ยวไลที่สุดส่งเกี่ยวกับข่าวลังกาวคนล่าจะมาสแสดงความคิดเห็นคือแนวใดเดี๋ยวเหาไปเบิ่งและไปฟังน้ากันคอมเมนต์ของคนเล่าทานที่หนึ่งในคอมเมนต์ว่าประเทศเวียดนามและประเทศอื่นๆที่มีตำรวจให้ความสำคัญเบิงแง,ง่ดูแลเอาใจใส่กับนักทองเที่ยวทุกๆก,กรณีประเทศเรานั้นแถมเขาเจา้ายา ังเป็นไกน่นำเที่ยวอีกบอคือตำรวจเล่าซอกหาปั๊บไหมเอาเงินนำเขาคนดาซีหาพันบาทขั้นบอใจกับปั๊บหอดเจ้าของสถานที่ที่หายพักเศร้าฟากให้ตำรวจเล่าผู้ที่เหตุกับนักทองเที่ยวเดอ้อที่ผ่านมามื่นตาเบิงแลบ้านเขาทีจะเดินไรย้อนเขาเหตุแบบไรคอมเมนต์ต่อมา เขาสีเศร้ามาเที่ยวเล่าเขาว่าเขาเบื่อพนักงานภาคลัฐด,ด้วมทั้งตำดวจคูทีดเอาเงินเขาหลาโพดแม่ค้าเศร้าขายกับพ่อแล้วเห็นเป็นนักทองเที่ยวกขายสินค้าราคาแพงโดดมาฟังทีคอมเมนต์ต่อมาเวลามาเล่านักทองเที่ยวไทยเจอสารพัดปัญหาเขามาเทื่อเดียวอาจสีเคสลาบ ประเทศอื่นปั้มพาสปอร์ตแล้วอยากไปไซสกลับไปเล่าถาบอแก้ขอดนี่อย่าไปหวังมาฟังทีคอมเมนต์ต่อมาตำรวจไทยดูแลนักทองเที่ยวดีอันดับโลกเห็นนักทองเที่ยวสองผัวเมียขี่รถจักรลมยางผาลาดติดเต็มโตตำรวจไทยก่อเฝ้าไปซื้อนำมั่นแอดซัง มาเสร็จห้สองผัวเมียเวียดนามห้สะอาดใส่เงินตำรวจซื้อเองบ่อไล่เอาเงินนำหนักทองเทีย่ยวจักบาทจนสองพัวเมียกับเวียดก่อเห็ดขีบย่องลังทัวเวียดนามซ้ำพ่อนักทองเทีย่ยวติดอันดับหนึ่งของโลกเบิ่งเอาในทั้งหลายปีหนาทองเทีย่ยวเล่าเห็ดห้คือเขาเดอหากเมืองเล่า คอมเมนต์ต่อมามั่นมดโยกมาเที่ยวเล่าแล้วสิไปไสมาไสไพก่อจ้องแต่จะเอาเปียบเขาแล้วแบบนี้ไพสิอยากมาเล่าคอมเมนต์ต่อมาอยากให้อำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศการเก็บเงินขอให้เสมอภาพกับคนลาวซาเขาจริงจะมาประเทศเฮาหลายข้นคอมเมนต์ต่อมานักท่องเที่ยวบอมาก ข้างไปเที่ยวยากโพดไปกับมีแต่ขีฝุ่นคอมเมนต์ต่อมาทรงเสริมเล้าเที่ยวเล่าแลเก็บคาเข่าสถานที่ท่องเที่ยวให้ถือลงยกสูงการบริการขายอาหารตามความเหมาะสมอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของคนเราเนาะเกี่ยวกับเดืองทีวาซื้อสำนักข่าวของเราและมีการรายงานว่าประเทศเวียดนามนี่ ค้องใจนักท่องเที่ยวไทยจนเฮตไห้เมืองในประเทศเวียดนามนี่ติดท็อปหนึ่งท็อปสองและท็อปสามสถานทีทีคนไทยมักไปท่องเที่ยวหลายที่สุดจะทุกท่านได้คิดเห็นแนวใดเกี่ยวกับเดืองเล่าในคลิปนี้คอมเมนต์บอกกันได้ขอขอบใจมื่อทุกท่านที่เข้ามาเบิงแล้วเฮามาเจอกันใหม่ในคลิปนะ้าประกาศถึงนะครับประกาศประกาศนะครับประกาศนะครับประกาศถึงคนไทยนะครับที่กําลังจะเดินทางไปที่ ประเทศลาวนะครับอ่าคนไทยที่กําลังจะไปประเทศลาวนะครับจะไปพักบ้านเพื่อนพักบ้านแฟนพักบ้านญาติที่ประเทศลาวนะครับคือต้องระวังนะครับว่าจะโดนตํารวจจับนะครับโดนตํารวจจับทีเนี่ยปรับเยอะนะครับโดนปรับเยอะหลักหมื่นเลยนะครับหลักหมื่นหลายถ้าถ้าคุณโชคดีก็คือโดนประมาณสักสี่ห้าพันนี่แหละแต่ แต่ว่าก็ให้ระวังนะครับว่าจะโดนปรับเยอะมากนะครับเป็นบางทีเป็นแสนนะแสนสองแสนนะก็มีนะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ,อะคือประเทศลาวเนี่ยมันมีกฎมันมีกฎกฎ,กฎหมายอยู่ว่าห้ามห้ามบุคคลต่างชาติเนี่ยไปพักในบ้านในหมู่บ้านเขาในบ้านเขาในบ้าน,าน,านไม่ได้นักท่องเที่ยวต่างชาตินักท่องเที่ยวหรือว่า ต่างชาติเนี่ยคนต่างชาติจะต้องพักที่โรงแรมเท่านั้นไม่สามารถไปพักที่วัดไม่สามารถไปพักที่บ้านญาติบ้านเพื่อนอะไรได้ทั้งนั้นไม่สามารถทําได้นะครับเว้นแต่จะไปขออนุญาตนายบ้านนะครับแล้วนายบ้านอนุญาตนะครับแต่ก็ต้องระวังอยู่ดีล่ะครับเพราะว่าถ้านายบ้านคือมันมีอย่างนี้ถ้านายบ้านอนุญาตแต่ว่าตํารวจเมืองอีกอะก็ไม่อนุญาตเขาเข้ามาจับอยู่ดีอ่านั่นแหละตำรวจบ้านอนุญาต แต่ตำรวจเมืองไม่อนุญาตคุณก็โดนจับคุณก็โดนสั่งปรับและทีนี้เนี่ยคือค่อนข้างจะเป็นเหมือนบ้านป่าเมืองเถื่อนนิดนึงก็คือว่าจับเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเราเขาพาเราไปขังคุกเลยนะครับพาเราไปขังคุกลาวเลยนะครับอ่าก็ต้องระมัดระวังนะเพราะนั้น สำหรับใครที่มีเมียมีครอบครัวอยู่ประเทศลาวแล้วแล้วก็จะไปบ้านบ้านเมียบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังนะอย่าอย่าไปนอนบ้านเขานะครับจะโดนจับนะครับจะโดนจับปรับติดคุกแล้วก็เพื่อ heroin. แล้วก็จ่ายตังค่าเสียค่าปรับนะครับต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่าคนไทยเราโดนเยอะคนไทยโดนเยอะนะคนไทยโดนเยอะก็ต้องระวังนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าบางทีมีมีคนไทยที่ จดทะเบียนสมรสที่ประเทศไทยแล้วนะครับแล้วก็จดทะเบียนสมรสที่ประเทศไทยแล้วถ้าจะทําให้ถูกต้องประเทศบ้านเขาด้วยเราก็ต้องทําเอกสารตีย้อนกลับไปที่ประเทศลาวแล้วก็ไปลงบันทึกไว้ที่เมืองบ้านเขาด้วยนะครับถึงจะเข้าไปพักที่บ้านเมียที่ประเทศลาวได้แต่ถ้าเกิดจดทะเบียนสมรสที่ประเทศไทยเฉยๆแล้วยังไม่ดําเนินการแปลแปลแปลพาสปอร์ตแปล แปลทะเบียนสมรสรับรองกงสุนทรไทยรับรองสถานทูตลาวประจำประเทศไทยแล้วก็ไปรับรองกระทรวงต่างประเทศที่ประเทศลาวแล้วเนี่ยแล้วก็ไปลงบันทึกไว้ที่เมืองแล้วเนี่ยหรือที่ที่หนบ้านแล้วยังไม่ทําแบบนี้ก็คือคุณก็ไม่สามารถเข้าไปนอนที่บ้านเมียคุณได้เช่นกันถือว่าผิดกฎหมายอยู่นะครับเพราะว่าการจดทะเบียนสมรสเนี่ยมีกฎหมายใช้กฎหมายประเทศไทยเท่านั้นยังไม่ได้ใช้จดหมายเต็มรูปแบบกฎหมายเต็มรูปแบบที่ประเทศลาวถ้าจะให กฎหมายเต็มรูปแบบของประเทศเราก็ต้องทําเอกสารตีกับก็คือทะเบียนสมรสนี่แหละต้องแปลแล้วก็รับรอง1นึสาไปแล้วก็ไปยื่นกับนายบ้านยื่นกับอ่เมืองนะครับที่ประเทศลาวนะครับฉะนั้นฝากเอาไว้นะทุกคนนะระมัดระวังนะครับอ่าไม่ดราม่านะครับไม่ดราม่านะครับมันเป็นกฎหมายที่เราต้องระวังนะครับอ่านะครับมันเป็นกฎหมายแล้วมันเป็นเป็นมันเป็นกฎหมายที่เขาสามารถจับปรับเราได้เพราะฉะนั้นพี่น้องคนไทยก็ต้องระวังนะ โอเคนะไม่เหมือนไม่เหมือนที่บ้านเรานะลาวไม่เป็นไรพม,ม่าไม่เป็นไรกรมบูชาไม่เป็นไรครับเอยขอโทษกรมบูชาไม่เป็นไรพม,ม่าไม่เป็นไรเท่าที่พี่นิกกี้เดินเคยไปนะแต่ลาวมีปัญหาไม่ได้เลยคนต่างชาติต่างบ้านต่างเมืองต้องพักโรงแรมเท่านั้นนะครับแค่นี้แหละครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ